มีเลือด มีเลือดไก่ทำยังไง
พี่อ้นพูดแบบจ็อบนิธิหน่อยดิ ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่พี่แล้ว ซูมแล้วพี่
ยา
เอาเร็วพูดหน่อยเร็ว มันเป็นอัตลักษณ์
พูดไม่เป็นพูดไม่ได้สู้บารมีเขาไม่ได้ สามอาทิตย์สามอาทิตย์ออก
แล้วของพี่ออกวันไหนอะ
หืม
พี่
ไม่ไปร้านไหนมันก็ไม่ไปไม่มา
เฮ้ยเราลืมพี่โอ๋ปะเนี่ย
มันบอกว่ายกเลิกน้ำท่วม
เขาไปเชียงเม้ง
อ๋อ
โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
เวน
โทรแล้ว กวย อร่อยไหมครับ ก็กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาวันไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปลงใน YouTube นะครับคลิปนี้
เราเรารอหน่อยไม่ได้เนี่ย
ได้แล้วแล้วแล้ว